จริงหรือไม่ที่บอกว่าคุณกินจุถึงขั้นเนี่ยอ้วกเลย หนุ่มผิวดีหน้ารูป โชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหมเขาบอกว่านักกินจุแล้วคุณมีซิกแพคด้วยเนี่ยอ่ะโชว์ซะหน่อยหนึ่งอ่ะสักสามโอ้โหดูคุณผู้ชม
เออ
อ่ะแล้วพี่ปีสู้ได้ไหมเนี่ย ยอม คุณคิดว่า กุ้งอะไร อยู่ในโรงแรม
กุ้งล็อบบี้
แต่คุณบอกคุณเล่นไม่เป็น
ต้องตอบว่าเมื่อกี้ที่
คุณไปเก่งซะแล้วไง สวัสดีครับพบกับผมป๊อปปี้นะครับป๊อปปี้รัชพงศ์อนงกิติครับกับรายการป๊อบปี้ขยี้ทุกเรื่องกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าคนหล่อหาไม่ยากแต่ถ้าหาคนหล่อมากๆมีผมคนเดียวครับ เอาล่ะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นะครับแน่นอนว่ารายการของเราคือขยี้ทุกเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราครับประเด็นสำคัญคือเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่บอกตามตรงว่าพิเศษมากๆเขาทั้งสองนะครับถือเป็นคนที่แข่งกินจุได้โหดมากโหดขนาดไหนขนาดว่ากินเยอะให้ตายแต่ยังมีซิกแพคที่แน่นเปรี้ยแน่นกว่าผมอีกและที่สำคัญนะเขาเนี่ยไปแข่งหลายรายการเป็นแชมป์อีกหลายรายการเช่นเดียวกันมาเป็นคู่เลยวันนี้ไม่ได้มาเพียงคนใดคนหนึ่งครับดังนั้นไม่รอช้าไปเจอเขาเลยกับ The FADD ปันโป่ง ก่อนอื่นเลย
ครับ
ครับผม
ไปทำสีผมร้านไหนมาฮะ
ทำร้านแถวบ้านครับชื่อร้านจี๊ดโฆษณาให้หน่อย
ร้านแถวบ้านฮะ
อ่าเพราะเราได้สปอนเซอร์เขา
เปล่าไม่ใช่ครับสนิทกัน
อ๋อสนิทกัน
<laughs> ครับ
วันนี้ไปทำสีอันนี้คือเรียกแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
อันนี้ได้
กายพี่กายรัชชานนท์เลยฮะ
อ่า
คุณกายรัชชานนท์
ครับ
ครับผม
อย่างแรกหลายคนคุณผู้ชมก็อาจจะไม่รู้แยกคุณระหว่างปั้นกับป้องออกยังไง
อ่า
เออ
ผมหล่อกว่า
ผมใหญ่กว่า
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> กล้ามใหญ่กว่า
เดี๋ยวนะนะ อ๋อกล้ามใหญ่กว่า
ผมกล้ามใหญ่กว่าเยอะใช่ครับ
มันจะตัวใหญ่กว่านิดนึงฮะ
ปั้นจะตัวใหญ่กว่านิดนึง
ใช่ครับ ครับ
อ่าครับผม
โป้งจะหล่อกว่านิดนึง
หล่อกว่านิดนึงฮะ
เฮ้ยผมก็ผมผมก็หล่อกว่านะเอาจริง
เออ เอาคุณก็หล่อกว่า
ใช่
คุณไปทะเลาะกันให้เสร็จก่อนไหมแล้วค่อยมาบอกผม
คำถามพี่มัน
อ๋อมันมันได้มันมันตอบแบบก็ได้
มันสร้างความแตกแยกใช่ครับ
แล้วแต่คนดู
ใช่ครับ
ชอบอันไหนมากกว่ากันแล้วแต่แต่จริงผมบอกตรงคุณหล่อทั้งคู่แต่น้อยกว่าผมหน่อย
อ่า
เอาแล้วเดี๋ยวไปต่อยกันสามคนเดี๋ยวมา
<laughs> มาเราไปเคลียร์กันนะ
ไม่ไม่เคลียร์
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทุก
ครับผม
อ่ะก่อนอื่นเลยให้ช่อง The FADD ได้แนะนำตัวแล้วทั้งคู่
ครับผมอันนี้โป้งจากช่องเดอะแฟดนะฮะ
อันนี้ปั้นจากช่อง The FADD นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการกินจุนะครับแล้วก็คอนเทนต์หลักก็คือกินจุแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีทำท่องเที่ยวขึ้นมาด้วยก็ฝากติดตามด้วยครับ
เอ๊นะฮะทั้งสองท่านนะวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติกับรายการผมมากเอาล่ะคำถามในช่วงแรกจะเป็นแบบอารมณ์แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
อ่าได้ครับ
ครับ
นะฮะเป็นคำถามแบบจริงหรือไม่
อ่า
อ่าครับ
อย่างแรกเลยจริงหรือไม่ที่คุณไปประกวด The Face แล้วตกรอบ
จริงครับ
จริงฮะ <laughs> ไปพร้อมพี่พี่เข้ารอบผมตกรอบไงผมจำได้เข้าไปนั่งคุยกับพี่ลูกเกดพร้อมพี่เลย
นั่งอยู่ข้างกันเลย
อ่
แล้วดู
สามคน
า
ดูหน้าพี่ลูกเกดรู้เลยว่าเขาประทับใจในตัวพี่มาก
เฮ้ยทำไมคุณช่วยเล่า moment นั้นหน่อยผมขอยืนใกล้ๆคุณเล่าสิ
คือพี่ก็ไปเล่าว่าแบบ
คุณช่วยยกย่องผมหน่อยสิอ่ะ
เขาถามว่ามีเรื่องอะไรจะเล่าพี่บอกว่าพี่ไปเป็นเด็กวัดที่อเมริกา
แต่แต่เรื่องประมาณนั้น
ประมาณนั้นแล้วเขาก็แบบดูทึ่งแล้วพอถามพวกผมตอนนั้นพวกผมแบบ
อ่า ไม่
ตอน
คุณ
มาถามคุณคุณโป้งก่อน
ถามผม
เราคุณโป้บอกนึกไม่ออกถามปั้นก่อนเลยพี่ลูกเกดสายหน้าพี่ลูกเกดสายหน้าเลย
คือต้องบอกว่าตอนนั้นคุณสองคนพูดไม่เก่งแต่จริงๆแล้ว
มันจะ
อ่าครับ
ศักยภาพคุณสองคนเนี่ยจริงๆถ้าประกวดผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เลยนะ
ตอนนั้นผมเสียเส้นด้วยหรือว่าเพราะว่าพี่อ่ะเขาถามพี่ก่อนผมแล้วพี่นี่คือแบบใส่แบบมือโปรมากเออแบบมือ
อืม อ๋อข้อมูลเยอะกูจะเก่ง
อ่า
โปรแบบ
ซะแล้ว
โทษพี่
อ๋อโทษอันคือ
เออพี่
ผมไม่ติด The Face เพราะเพราะว่าพี่แหละเข้าไปนั่งอยู่ข้างผม
เอาใหม่ไหมมึงสามตัวต่อยกูก่อนไป ต่อยข้างนอกก่อนไหมหยอกหยอกหยอกจริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆคือเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเป็นการสัมภาษณ์รวม
อ่า
อ่า
แล้วก็
ครับ
ครับ
มีหลายคนมีคนอื่นด้วย
อ่าครับ
ครับ
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็คัดจากการที่พูดคุยเหมือนเป็นการคุยทัศนคติว่าตรงกับรายการไหมประมาณนั้นแหละผมถามเลยสิว่าแบบสองคนเนี่ยจริงหรือไม่ที่แบบทั้งสองคนด้วยความที่เหมือนกันมากๆเวลาทำอะไรก็ต้องหารสองตลอดมีทะเลาะกันไหม
อ่าส่วนใหญ่เป็นเถียงกันเรื่องไอเดียมากกว่าครับ
เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่
ไม่มีแย่งของไม่มี
แต่ว่าเรื่อง เรื่องอื่นแบ่งกันได้ครับไม่ก็ซื้อสองเลยเออ
ซื้อของ
อ่ะสมมติ
ปังชุบ
ไม่เหมือนกันแล้วฝั่งชุบ
ไม่เอามีผู้แฟนหนึ่งคนนะ
พี่จะแบ่งแฟนกันจริงเหรอ
<laughs> อัน
ไม่
พี่
นี้ไม่ได้
ไม่อันนี้อันนี้แฟนหนึ่งคนเขาก็ต้องให้หนึ่งคนไม่แบ่งกันอยู่แล้ว
อ่าครับ
อ่าครับ
ถูกไหมเราก็ต้องชอบเคยไหมที่แบบว่าชอบคนเดียวกัน
มันจะแบบสมมติคนนี้มันชอบใช่ไหม
เออ
เราแบบเห็นเหมือนเราชอบเลยไอ้ปั้นคนนี้กูจองมึงอย่ายุ่งอย่างนี้
สายตามันบอกเลยเหรอ
ไม่มันจะพูดขึ้นรถเดินไปห้องน้ำปุ๊บ
เออสกิน
คนนี้กูจองนะมึงอย่ายุ่ง
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอจริงเหรอ
ไม่แต่แต่มันก็ต้องดูว่าแบบใครใกล้ชิดกว่าด้วยไงฮะคือสมมติว่าไอ้ปั้นมันใกล้ชิดมาก่อนใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าครับ
อ่า
อยู่ๆผมไปเจอแล้วแบบเขาเดินไปนั่งปุ๊บกระโดดไปนั่งข้างๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไอ้นี่มันก็จะเตือนแหละว่าแบบ
คนนี้กูนะ
เฮ้ย คนนี้กูกูคุยมาตั้งนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยรู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่าตอนนี้ใครมีแฟนบ้าง อ้าวคุณ
ยอมรับมันแมนเลยผม
คุณปั้นมีแล้ว
ครับ
เราเรามีแฟนไหม
ไม่มีฮะ
ไม่มีแล้วเราเห็นเขามีแฟนเรารู้สึกไง
ผมก็รู้สึกว่าดีแล้วผมสบายตัว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมคุณรู้สึกอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ต้องเหนื่อยอะพี่ไม่เราไม่ต้องเหนื่อยไปหาไม่ต้องอะไรพวกเนี้ย
จริงหรือไม่ที่บอกว่าเวลาคุณตกลงอะไรกันไม่ได้สุดท้ายต้องจบด้วยการเป่ายิงฉุบ
มีหลายรายการที่แบบวันนี้ใครจะกินอันนี้
หรือไม่ก็มีซื้อของเลยนะซื้อของมาสองอันชอบทั้งสองอันนะฮะก็เลยซื้อทั้งสองอันด้วยกันเลยแล้วเสร็จแล้วก็แต่ตกลงกันไม่ได้ว่าใครเอาอันไหนก็บอกฉุบใคร
เออ
ฉุบกัน
ชนะได้อันนี้ใครแพ้ได้อันนี้
แบ่งกันเลย
จริงหรือไม่ที่บอกว่าคุณกินจุถึงขั้นเนี่ยอ้วกเลย
เคยครับจริงฮะ ก็มีบ้างยิ่งตอนแข่งรายการหรือว่าตอน challenge ที่มันแบบโหดๆเลยอะพี่แบบ
มัน อืม เออ
กินแกงกะหรี่หกกิโลหรือว่าแบบ อ่าไปแข่งรายการแล้วแบบให้กินหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วเราต้องยัดไปเรื่อยๆหนึ่งชั่วโมงพอจบรายการปุ๊บมันก็มีแบบไม่ไหวคือเราเราก็พยายามทำเต็มที่ไงพี่ให้มันแบบ
อ่า เออ
ออกมาดีที่สุดอย่างเงี้ยแล้วพอถึงร้านมันก็แบบเรียบร้อย
บางทีบางทียังไม่ทันคัดกล้องเลยอยู่ถึงคอหอยแล้วแบบคัดก่อนเดี๋ยวค่อยมาถ่ายปิด
ออก เพราะต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะก่อนนะบางเมนูมันย่อยยากมากๆอย่างพวกเนื้ออะไรที่มันต้อง
อ่า
อ่าครับ
ใช้เวลาในการย่อยเป็นชั่วโมงอ้วกออกมาคุ้มกว่า ดีกว่าปล่อยให้ร่างกายมันย่อยบางทีมันอาจจะทำให้ระบบร่างกายเสียไหมอันนี้เป็นไหม
ใช่ใช่ครับ
เอ่อบางทีมันไม่ไหวด้วยแหละฮะ
มันไม่ไหวเองด้วยมากกว่า
แบบคือนั่งนั่งอยู่นั่งรถกลับบ้านอะไรมันก็หายใจไม่ออกอะพี่
อืม เรามาประสบความสำเร็จได้ยังไงที่เราแบบสามารถเป็นแชมป์การแข่งกินเพราะในรายการศึกเจ้านักกินซีซั่นสองผมเป็นพิธีกรด้วยมีคนหนึ่งเป็นแชมป์นั่นคือคุณโป้ง
ก็ ครับผม
ครับ
คุณเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยได้ไหมคุณเป็นแชมป์ได้ยังไง
ตอนนั้นชิงอ่ะคือพวกผมอ่ะเป็นตัวท็อปของรายการอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือจะมีโป้งปั้นแล้วก็น้องอีกคนชื่อเต้ยพอนัดชิงอ่ะก็แข่งกันสามคน
อืม
ผลสุดท้ายอ่ะคือกินไปคนละยี่สิบห้าจานเท่ากันโป้งกับปั้น
แข่งกี่นาทีตอนนั้น
หนึ่งชั่วโมง
แข่งหนึ่งชั่วโมงฮะ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
กินกี่จานก็ได้แต่คุณกินไปยี่สิบห้าแล้ว
ใช่ฮะ
อ่ะแล้วมันตัดสินตอนไหนตอนนั้น
ตัดสินตอนต้องมาชั่งน้ำหนักจานที่สิบหกกันว่าใครกินเหลือเยอะกว่า
เออ โอ้โห
แล้วสรุปอะโป้งอะเหลือน้อยกว่าปั้นห้ากรัม
ห้ากรัมนี่มันเยอะไหมอ่ะ
ห้ากรัมก็
ข้าวสี่เม็ดมั้ง <laughs> ข้าวห้าเม็ด
ข้าวห้าเม็ด
ประมาณนั้นอ่ะจริงๆมันก็แบบ
ใช่ฮะ
อ่าใช้คำว่าเศษหมูกับเศษข้าวนิดเดียว
อ่าครับ
ตัดสินกันแค่นิดเดียว จริงหรือไม่ที่คุณมารู้ตัวเองว่าคุณกินเก่งตอนเมา
จริงครับ
จริงเหรออ้าวมันเกิดขึ้นได้ไงอันนี้อ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนนั้นเราคุมอาหาร
อืม
อ่า
คุมอาหารแล้วสุดท้ายแบบไปกินกับเพื่อนไปกินเหล้ากับเพื่อนอะไรเงี้ยเราเสร็จปุ๊บพอเมาปุ๊บหยิบทุกอย่างกินเหมือนกับแบบหลุดอะฮะสติหลุดแบบไม่คุมอาหารแล้วอะไรเงี้ย
อืม เออ
ก็จับยัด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 โหเยอะมากแบงค์ห้าร้อยเข้าเซเว่นคือไม่พอ
คุณไปซื้ออะไรฮะเหล้าเหรอ
ไม่ใช่
คุณซื้อเหล้ามันก็ไม่พออยู่แล้วนะราคาเป็นพัน
ไม่พวกแบบขนมปัง
อ๋อมันก็ซื้อพวกของกิน
เออแซนด์วิช
แซนด์วิชอะไรเงี้ย
ช็อกโกแลตนมอะไรพวกเนี้ยฮะ
กินไปเรื่อยๆไม่พอ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ใช่ฮะ
อันนั้นก็เลยเป็นกลายเป็นจุดเริ่มต้น อ่ะจริงหรือไม่ที่คุณสองคนเนี่ยมีการแยกแค่เรื่องไฝ
เฮ้ยมันต่างกันเยอะนะอันนี้ไม่น่าจริงนะคือนอกจากคือคนปกติถ้าแบบสนิทกันแล้วเขาไม่ได้แยกจากฝ่ายนะเขาเห็นเดินหันหลังเขารู้แหละหรือได้ยินแค่เสียง
ไม่จริงเหรอ
อ่าฟังเสียงรู้เลยฮะ
หรือคนจริงๆคนที่ดูช่องผมบ่อยๆอะก็คือ แค่เห็นก็ก็แยกออกแล้ว
ตอนนี้คุณผู้ชมแบบเครื่องหมายคำถามเต็มหัวนะแยกไงก่อนสองคนนี่ผมแยกแทบไม่ออก
มันไม่เหมือนกัน
ก็คือหน้าก็ไม่เหมือนกันโครงหน้าก็ไม่เหมือนแล้วของไอ้ปั้นมันจะแบบ
ใช่หุ่นก็ไม่เหมือน
คมๆหน่อยของผมมันจะแบบออกแนวแบบ
มีความตี๋ๆ
ไท
คิมิโน
หน่อย
ยๆตี๋
โตะกว่าอ๋อคือมีมีความแบบอ่าเป็นความเหลี่ยมกับมนแล้วก็ใบหน้า
อ่า
ๆอ่า
บางบางบุคลิกน้ำเสียงก็จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้
อ่าครับผมใช่ฮะ
มาช่วงที่สองของรายการครับช่วงความลับไม่มีในโลก
อืม
ผมจะถาม keyword คุณนะฮะหนึ่ง keyword แล้วให้คุณตอบซึ่งการตอบเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมไม่เคยได้ยิน
ครับผม อ่าครับ
พวกคุณไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนด้วย
อืม
อ่าโอเคไหม keyword แรกหนุ่มผิวดีหน้าลูบ
โอเคได้ครับ อ๋ออันนี้คือของคีโอ
อ่าของกีโออ่าคุณ
ครับมันเป็นรางวัลที่เราได้มา
ผมว่าเดินโชว์ซิกแพคกันอย่างเท่เลย
เป็นยังไงตอนนั้น
ของเราเท่สุดนะว่าผมบอกเลยตอนนั้นหุ่นผมเท่สุดแหละ
มั่นใจเลยของเราต้องได้ได้รางวัลแน่ละอ้าว
ได้แน่นอน อ่าครับ
อ่าแต่ไม่ได้
อ้าว
แต่ว่า
ทำไมตอนนั้นคุณมั่นใจแต่คุณทำไมคุณไม่ได้อะตอนนั้น
เขามีคนหนึ่งซิกแพคแน่นมากพี่ผมอาจจะมั่นใจผิดๆก็ได้
ไม่ขอให้พี่เอิญ
สุดท้ายใครได้ครับคุณเอิญได้
พี่เอิญได้
พี่เอิญได้ครับผม
อ๋อ
เขาก็เลยเอารางวัลนี้มาให้พวกผมแทนตอนเป็นคีโออ่ะกระแสพวกผมแรงอยู่เขาก็เลยเหมือนกับเออเอารางวัล
เออ
แชร์รางวัลให้
นี้มาให้ผมแทน
เขาเรียกว่าหนุ่มคีโอเนี่ยเป็นหนุ่มรางวัลที่ค่อนข้างจะเบสพื้นฐานสำหรับคนที่หน้าตาดีอ่ะ
อ่าครับ
คนที่แบบว่าน่าชื่นชมในช่วงเวลานั้นแล้วคุณทั้งสองคนก็ถือว่ามีกระแสจากหนุ่มคีโอมาด้วย
อ่าครับ ใช่ครับ
อ่าครับใช่ฮะ
แล้วก็เป็นการต่อยอดไปที่ต่าง
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ๆหนุ่มผิวดีหน้ารูปคุณได้รางวัลที่แชร์มาด้วยวันนี้ครับทั้งสองท่าน
ครับ
โชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหมเขาบอกว่านักกินจุแล้วคุณมีซิกแพคด้วยเนี่ยอ่ะโชว์ซะหน่อยนึงอ่ะสักสามโอ้โหดูคุณผู้ชม
เออ
อ่ะแล้วพี่ปีสู้ได้ไหมเนี่ย ยอมยอมเลย
โอ้
ผมอยากดูของพี่ปี้บ้างอ่ะ
เฮ้ยของของพี่ก็แน่นอยู่ผม
ของผมอ่ะของผมมีนิดนึงนิดนึงอันนี้นี่
อ่า เอ้
เฮ้ยโอ้ไม่ธรรมดาว่ะ
ย แต่อันนี้คือขาวหน้ารูปมากเลยนะ
เฮ้ยแน่นอยู่นะพี่
เฮ้ยอันนี้
หน้าหน้าเนียเลย
ของผมขาวแต่บางไง มาที่ keyword ที่สอง
ครับ
นิสัยที่แปลก
ขอยปั้นไอ้ปั้นชอบแก้ผ้านอนแล้ว
แก้หมดเลย
ไม่ใส่เลยเลยอ่ะเราก็ชอบแบบบางทีผมว่ากลางคืนเนี่ย
เออ
มันแก้ผ้าอยู่แล้วมันหิวน้ำมันจะเดินลงไปด้านล่างอะมันก็แก้ผ้าเดินลงไปเลย
ไปอย่างนั้นเลย
ไปอย่างนั้นเลยใช่ฮะ
เฮ้ย
ผมเคยแบบนั่งคุยกับผู้หญิงแบบวิดีโอคอลอยู่ด้านล่างอ่ะผู้หญิง
ไม่คิดว่าอยู่ไงไม่คิดว่าเปิดกล้องอยู่ไง
ไม่คิดไม่คิดว่าจะมีไอ้ปั้นจะเดินลงมาอยู่ๆมันเดินแก้ผ้าลงมาเลยแบบ
แล้วเดินผ่านกล้องไปเลย
เดินผ่านไปเลยผมแบบแค่ <laughs> สวยแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วก็ ก็คือคุณก็เดินแต่คุณไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าเขา
ไม่กลางคืนมันก็ไม่รู้ว่ามันจะมีใครไง
คุย
แต่มันเป็นแบบเป็นหนักขนาดที่แบบสมมติว่าไปต่างจังหวัดแล้วมีทีมงานผู้ชายไปด้วยผมนอนด้วยห้องเดียวกันสามคนอ่ะ
โอ้โห เออ อืม
มันก็ไม่สนใจเออมีเหมือนกัน
ใหญ่ก็โชว์
อาใหญ่ก็โชว์ไปออกลูกมั่นใจซะแล้ว
<laughs>
<laughs> คุณปั้นแล้วโป้งอ่ะมีนิสัยอะไรที่แปลกไหม
มันชอบละเมอตื่นมาฉี่ผิดที่ที่ไม่ใช่ห้องน้ำ
ฮะ
ฉี่ใส่ตะกร้าผ้าฉี่ใส่พัดลมกลางคืนผมตื่นมาต้องแบบวิ่งไปห้ามอ่ะเอ๊ะโป้งใจเย็น
หลังๆโดนห้ามบ่อยมาก
อ๋อคือ แสดงว่าคุณเป็นเกือบทุกคืนเลยเหรอ
ไม่ไม่ทุกคืนนะแต่ว่าเป็นบ่อย
บ่อยไหม อันนี้นี่ผมถามความยอมรับคุณให้ให้ผมเอาออกได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
ได้ป่ะ on air ได้
ได้ครับได้
เอาได้ฮะเอาแค่ช่วงของที่ผมแฉโป้งไง
ป่ะเนี่ย อ๋อไม่เอาเรื่องของเราด้วยเอาเรื่องของโป้ง
<laughs> ใช่ครับ
ถามถึงผลงานที่เราภาคภูมิใจที่สุดแล้วแต่ทำงานมาทั้งหมดเลยในการเป็นสายกินจุ
ผลงานที่ผมภาคภูมิใจที่สุดนะพี่อันนี้คือยอดดูไม่ได้เยอะเพราะมันไม่ใช่คลิปกินจุผมชอบคลิปแบบพวกท่องเที่ยวที่ตัวเองทำมากกว่า
ทำไม
มันรู้สึกภูมิใจตอนทำอ่ะพี่คือบางทีเราไปกันแค่แบบสองคนเลยไม่เอาตากล้องไปอย่างเงี้ยไปเที่ยวกับแฟนในปั้นอะไรไปกันเองแล้วแบบมีทั้งบินโดรนทั้งแบบถือโรนินวิ่งอะไรเงี้ย
ไปกันเอง
GoPro ลงน้ำคือครบอะฮะ production ครบอะใช่
ทำกันเอง
ใช่
ครับ
ทั้งๆที่มีแค่สองคนไปกันไม่กี่คนแหละ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
แบกแล้วแบบแบกของเดินกันแบบผมว่าต้องขึ้นเรือข้ามฟากทีเงี้ยแบกของกระเป๋ากล้องกระเป๋าโดรน
เออ
กระเป๋าโรนินแล้วแบบ ข้ามไปอย่างนั้นนะฮะอ่า
อุปสรรคที่เกิดจากการท่องเที่ยวเกิดจากการถ่ายทำแล้วรู้สึกว่ามันธรรมชาติมันดูไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
นะฮะมันมันรู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วทำมันออกมาได้ดีอะฮะแต่ว่าคนดูไม่ดู
ใช่ครับ
เอ้า
คนดูดูแต่กินจุ
บางทีภาพคุณสองคนอาจจะชัดในเรื่องของการกินจุไงแต่ผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นฝาแฝดไปเที่ยวก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจและ
อ่าครับ ใช่
อ่าครับ
คุณก็จะทำช่วงการท่องเที่ยวเพิ่มมามากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะแล้วคุณปั้นล่ะคุณภูมิใจในผลงานไหนที่สุด
ก็น่าจะทุกท่องเที่ยวแหละฮะ
เหมือนกัน
เพราะเหมือนกับกินอย่างเงี้ยปกติเราถ่ายกันเองมันแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงคือทุกอย่างมันเสร็จแต่ว่าพอไปเที่ยวบางทีเราถ่ายกันสามวันอย่างเงี้ยบางทีเจออุปสรรคเรื่องฟ้าฝนเรื่องนู่นเรื่องนี่
อืม อ๋อ
ก็คือแบบมันก็มันนะฮะ
แล้วพอคลิปออกมาทำออกมาเอ้าไปนั่งดูมันก็สนุกนี่หว่าอะไรเงี้ยมัน
เออ โอ้เออ
มันก็รู้สึกภูมิใจอะพี่
ถึงตรงนี้ มีผลงานไหนที่พวกเราจะได้ชมเร็วๆนี้ไหม
ก็คือจะเป็นแข่งกิน
อืม
เอานักกินห้าคนมาแข่งกินกันเลย
อ๋อ
คือเหมือนกับไม่อยากแบบเหมือนกับแค่ไปนั่งกินสองคนรีวิวอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะ
อ่าเราทำนี้บ่อยแล้ว
อ่าใช่อันนี้จะเป็นเหมือนกับก็คือนักกินก็แบบที่รู้จักกันเรารู้จักกันหมดอยู่แล้วไงไปร้านไหนก็จะแบบใครว่างมาร้านนี้อาจจะสั่งเป็นจำนวนแบบร้อยชาม
อืม เออ
แข่งกันกินไม่ต้องกำหนดเวลาหมดร้อยชามเมื่อไหร่ใครกินได้มากที่สุดจากห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะเป็นแบบเวนั้นฮะ
จะจะเน้นอย่างนั้นแต่ว่ารีวิวก็มีนะแต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นคลิปแนวใหม่ที่จะทำขึ้นมาเลยครับ
อีกหนึ่งคอนเซปต์ อ๋อนี่โปรเจกต์หนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วโปรเจกต์ต่อยมวยอ่ะ
ต่อยมวยเป็นรายการ Idol Fight ฮะคือ
เออยังไง
Idol Fight ซีซั่นสามคือจะรวมเหมือนกับพวกยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์อะไรเงี้ยที่มีชื่อเสียงแล้วก็จับมาต่อยกันนะฮะเป็นต่อยมวยสากล
อืม อ๋อถ้าดูจากอุปนิสัยทั้งสองคนถือว่าเป็นคนทำอะไรที่สุดเกือบทุกเรื่อง
อ่า
อ่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการกิน
ครับ
ครับ
การท่องเที่ยวคุณก็กำลังจะพัฒนา
ครับ
ครับผม
ถูกไหมเรื่อง YouTube ช่องตอนนี้คน sub เท่าไหร่แล้ว
แปดแสนเจ็ดนะฮะใกล้แล้วใกล้ใกล้ลานแล้วครับผม
ใกล้แล้วแปดแสนเจ็ดนี่ใกล้หนึ่งล้านแล้วนะทำกันช่วงเวลากี่ปีเอง
ครับ YouTube สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วมั้งฮะ
สามปีแล้วแปดแสนเจ็ดแล้วก็จะพัฒนาไปอีกเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
อ่ะมาถึงช่วงสุดท้ายมารายการผมบางทียังไงก็ต้องมีช่วงนี้กับช่วงป๊อบปี้ขยี้ทุกมุกเป็นช่วงที่พิธีกรจะสอนให้แขกรับเชิญเล่นมุก
ครับ
อ่าครับ
หน้าดูมีความหวังเลย
อ่าครับ
ดูมีความหวังขึ้นมาทันที
เออคือ ปกติพวกผมเป็นคนที่เล่นมุกกันไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้เดี๋ยวผมจะเรียกว่าเก็บมุกพวกคุณเก็บไว้เอาไปเล่นทุกที่เอาไปโชว์ทุกทุกงาน
อ่า
อ่าครับ
ได้ครับ
ต่อจากนี้เลยโอเคไหมอย่างมุกอาหารเนื่องจากคุณเป็นนักกินจุอยู่แล้ว
ครับผม
อ่าครับ
ถูกไหมอย่างสมมุติว่าเวลาผมพูดอะไรปุ๊บตั้งคำถามก่อนคุณก็คุณก็ตอบมาตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไร
อ่า ครับ
เดี๋ยวผมจะเฉลยปุ๊บพอเฉลยปุ๊บแล้วก็แห่มีแต่อันนี้
ได้ครับ
อ่าอาจจะงงใช่ผมก็งงเหมือนกันอธิบายแล้วก็งงเหมือนกันอ่าผมตอบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคำที่บิดออกมานิดนึง
อ่า
พอบิดปุ๊บคุณก็แก้ให้มันถูก
อ่า
อ่า
ไม่ใช่มีแต่อันนี้อย่างนี้โอเคนะครับคุณคิดว่า
อ่า
กุ้งอะไร อยู่ในโรงแรม
กุ้งล็อบบี้
ไหนบอกเล่นไม่เป็นไงคุณมาดักมุกผมซะแล้วเนี่ย
เอา
แต่คุณบอกคุณเล่นไม่เป็น
เอา
ฮะ
ต้องตอบว่า
คุณไปเก่งซะแล้วไง
เมื่อกี้ที่เขาสอนน่ะเขาบอกว่าต้องตอบว่า
เดี๋ยวคือคุณกรอบ
กุ้งลาย
เอ้ย
กุ้งกุ้งแม่น้ำก็ได้
กุ้ง อ่ากุ้ง
ต้องตอบว่า
กุ้ง
แม่น้ำ
อะไรครับ
แม่น้ำผมบอกไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
เฉลยกุ้งล็อบบี้งั้นผมต้องเอามุกใหม่ละ
อ่าครับ
มุกใหม่ละอย่างหนึ่งดาวนี่ถ้าถ้าเรียกว่ายศนี่หนึ่งดาวนี่เรียกอะไรฮะ
เรียกจ่าฮะ
สามดาวเรียกอะไรฮะ
สารวัตร
แล้วถ้าห้าดาวเรียกอะไรฮะ
โรงแรมโรงแรมเออเออขอโทษดิขอโทษขอโทษ
จะตอบ
มุกเกี่ยวกับอาหารไปโผล่โรงแรมได้ไง
จะตอบไข่ย่างนะตรงนี้
ตอบไก่ย่างไงมันต้องตอบไก่ย่างนะ
อ่า
นี่แต่พวกคุณถือว่าฉีกนี่คุณมีหัวตลกนะเนี่ยอ่ะงั้นเอางี้นี่นี่คือมุกที่ผมเล่นให้คุณดู
อ่าครับ
แต่แนะนำนะไม่ต้องเอาไปโชว์งานไหนละอย่าเอาไปโชว์อายเขาแต่ผมว่าคุณสองคนมีมุกที่เตรียมมางั้นต่อนี้นี่นี่คือมุกคร่าวๆเดี๋ยวผมจะคอยช็อตให้คอยแก้ให้คุณปั้นก่อน
อ่า ปลาอะไรหากินได้ยาก
อาหารนกยุง
พิษ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสลิด
ทำไมอ่ะ
สลิดบางบ่อ
อ๋อไม่ได้มีทุกบ่ออ๋อ
อ่าใช่อ่ะ
โอเคเออเยี่ยมเยี่ยมอ่ะผ่านละคุณปั้นผ่านละอ่ะคุณโป้งเอาของคุณที่คุณเตรียมมาเอาของคุณที่เตรียมมา
<laughs> อ่า
อ่า
อ่ะ เฮ้ยตลกว่ะ เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ด้วยท่าทางคุณดูได้แล้วนะตลกนี่คือต้องอย่างนี้แหละไม่มีเล่นอะไรเล่นแค่นั่งเฉยๆก็ฮาแล้ว
เนียนๆใช่ไหมพี่
เนียนๆได้
อาหารอะไรเพิ่งนึกออก
ยำวุ้นเส้น
ไม่ใช่ฮะ
อะไรอ่ะ
อ้อส่วน
โอ้โห อ๋ออ๋อเขามีแต่อส่วนไปอ้อส่วนอ๋อแต่ได้อยู่ เออเฮ้ยอันนี้ถือว่าใช้ได้สองมุกนี่ถือว่าเฉียบขาดคุณผู้ชมดูผมว่าอย่างน้อยก็ผ่อนคลายหรือไม่ก็เครียดมากกว่าเดิม
<laughs>
<laughs> แต่ผมว่าสนุกแล้วโอเคแล้วนี่ถือว่านำไปใช้
ครับผม
อ่าครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็หวังว่าทั้งสองท่านนะฮะมารายการวันนี้กับป๊อบปี้ขยี้ทุกเรื่อง สนุกไหมฮะ
สนุกฮะสนุก
อ่ะ
มาฮะ
มาก
สุดท้ายนี้ครับฝากเลยครับอยากจะให้คุณผู้ชมทุกคน ที่อยากจะฝึกเป็นอาชีพของนักกีฬาก็ได้หรือในฐานะของนักกินจุฝากถึงคนรุ่นใหม่ๆหน่อยที่อยากจะแบบผลักดันตัวเองขึ้นมาแข่งขันในแบบนี้อ่ะเชิญเลยครับ
อ่าครับ
ก็ฝากด้วยนะฮะนักกินจุคือผมว่ามันเป็นอาชีพได้ครับผมแล้วก็มีการแข่งขันจริงแล้วมันก็เป็นการเหมือนกับฝึกฝนร่างกายฝึกฝนจิตใจด้วยนะฮะก็คือเหมือนกีฬาอย่างหนึ่งเลยฮะ
แต่ว่าคนที่จะฝึกกินอ่ะก็ดูสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่แบบมาถึงแล้วแบบตะบี้ตะบันกินเข้าไปสองโลสามโลอะไรอย่างเงี้ยการกินเร็วการกินจุมันมันแบบมันต้องใช้ทักษะเยอะครับอย่าอย่าเพิ่งค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายได้ครับ
อ่านี่คือทั้งสองท่านถือว่าฝากให้กับทุกท่านจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนักกินจุผมว่าอย่างแรกเริ่มมาคุณต้องมีความตั้งใจ ต้องมีวินัยแล้วก็ดูความไหวของร่างกายเราด้วยทำ
อ่าครับ
อ่าครับ
อะไรก็แล้วแต่อยู่บนความพอดีผมว่า work ที่สุดนะครับวันนี้ทั้งสองท่านทั้งคุณปั้นและคุณโป้งจากช่อง
อ่าครับ
The FADD ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่มารายการผมเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับ
ับ
ใครก็ตามนะฮะที่ดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันได้เยอะและกด subscribe ให้กับช่อง Poppy ปี้ละมิดด้วยนะครับเอาละครับดังนั้นวันนี้ฝากไว้ด้วยครับกับรายการ Poppy ขยี้ทุกเรื่อง คุณเชื่อไหมเนี่ยเพิ่งผ่านมาไม่นานเลยเนี่ยใกล้ๆทาวน์อินทาวน์ด้วยผมไปกินโกเคอรี่เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ challenge ของนักกินถูกป่ะแล้วผมก็จะนั่งดูดูวิดีโอตรงกำแพงเขาก็จะแบบ
อ่าใช่ครับใช่
rerun ของคนนู้นมีฝรั่งมากินนะคนนั้นคนนี้แล้วก็มีหน้าพวกคุณกินด้วยผมอยากวัดกับพวกคุณโดยที่พวกคุณไม่รู้ตัวผมสั่งหนึ่งโลมานั่งกินชั่วโมงนึงเหมือนกันแม่งเหลือครึ่งจาน ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับและที่สำคัญนี่ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกดตรงนี้เลย